สวัสดีค่ะ ช่องมนชัยวิถีบ้านทุ่งพารวยค่ะ อุ้ย FC ตะลึงเลยนะคะ ตะลึงเลย อ่างเพาะพันธุ์บัวนะคะ อ่างเพาะพันธุ์บัวของน้องมนมันมีลูกออสค่ะ FC มันมีลูกออสมาได้ยังไงนะคะโอ้ยลูกออสมาจากไหนเนี่ย น้องมนไม่ได้เลี้ยงกบเลี้ยงเขียดนะคะ แต่มีลูกออสนะคะ อันนี้คือหอย หอยนี่เอามาทิ้งเลยเนี่ย เอามาบี้ทิ้งเลยหอย เพราะว่ามันทำลายบัวของน้องมน ไม่น่าเชื่อว่ามีลูกออสนะคะ น้องมนไม่ได้เลี้ยงกบเลี้ยงเขียด แต่มีลูกออสค่ะ FC เป็นไปได้ยังไงเนี่ยนะคะ เป็นไปได้ยังไงนะคะ มาได้ยังไงนะคะ งงเลยนะคะ ทั้งตะลึงทั้งงงงเลยนะคะ มีลูกออส มีลูกออสอยู่ในกระมังบัวของน้องมนนะคะ <laughs> ไม่ได้เลี้ยงกบเลี้ยงเขียดนะคะ แต่มีลูกออสนะคะ น่าจะเป็นไอ้พวกเขียดตัวเล็กๆนะคะ FC น่าจะเป็นพวกเขียดตัวเล็กๆนะคะ มันมาไข่ใส่กำมังบัวของน้องมนนะคะ แล้วมันก็ ออกมาเป็นลูกออสนะคะ เกิดมาเป็นลูกออสนะคะ มันมุดลงไปแล้วค่ะ FC มันมุดลงไปแล้วนะคะ ไม่ได้เลี้ยงกบเลี้ยงเขียดนะคะแต่มีลูกออสอยู่ในกะละมังนะคะกะมังบัวของน้องมนนะคะ เต็มเลย บัวก็แตกใบนะคะแตกใบละ หอยก็เจ็บทิ้งเพราะว่าหอยมันมากินใบบัวอ่อนของน้องมนหมดเลยนะคะ อันนี้คือศัตรูบัว ศัตรูของบัวก็คือหอยนะคะ FC ไหนล่ะหล่นลงไปแล้ว น้องมนต้องมาคอยเจ็บไอ้หอยอ่ะมันคล้ายๆหอยทากอะน่ะ หอยทากตัวเล็กๆอ่ะมันมากินใบบัวของน้องมนนะคะมากินยอดบัวของน้องมน เจ็บมันทิ้งเลยนะคะ มันทำให้ ต้นกล้าบัวของน้องมนหายไปหมดเพราะหอยมันกิน นี่บัวมันจะแตกรากออกมาอย่างนี้ค่ะ FC นี่นะคะ เนี่ยบัวมันจะแตกรากออกมาแบบนี้นะคะมันจะแตกรากออกมาแบบนี้แหละ แล้วรากบัวนี่มันก็จะ ขยายลงไปนะคะขยายลงไปเกาะกับดินที่อยู่ ก้นกระมังนะคะ มันจะขยายลงไปเกาะกับดินที่อยู่ก้นกระมัง นี่ก็คือหอยนะคะ หอยนี่คือศัตรูตัวฉกาจของบัวเลยนะคะบี้มันทิ้งให้ ไม่งั้นมันกินบัวน้องมนหมด ไปแล้วนะคะลูกออสนะคะ น้องมนเจ็บหอยทิ้งก่อนนะคะ เก็บมันทิ้งแล้วก็ฆ่ามันเลยนะคะหอยทากพวกนี้ ตัวทำลายบัว มาแล้วนะคะลูกออสนะคะ มาแล้วมาแล้วโอ้ที่แท้มันมากินไอ้นี่นี่เองนะคะ FC ที่แท้ลูกออสนี่มันก็มากินแหนแดงนะคะมันชอบกินแหนแดง มันจะมาจิกกินแหนแดงนะคะ กินจิ๊บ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 เหมือนลูกปลาเลยนะคะ ลูกปลามันก็ชอบกินแหนแดงนะคะ หอยก็ชอบกินแหนแดง ลูกออสมันก็กินแหนแดงเหมือนกันนะคะ โอ้ แปลว่าในกระมังบัวของน้องมนเนี่ยมันมีอาหารเยอะแยะเลยนะคะ สัตว์เล็กสัตว์น้อยต่างๆ มันถึงเข้ามาอยู่ในกระมังบัวของน้องมนนะคะ นี่น้ำก็ลดลงแล้วนะ เดี๋ยวต้องเปิดน้ำใส่เพิ่มอีก ไม่ว่าจะเป็นลูกออสเป็นหอยมากองกันอยู่ในนี้หมดเลย เพราะว่ามันมีแหนแดงให้มันกินนะคะ นี่นี่เองนะคะ มันแหล่งสะสมอาหารให้สัตว์เล็กสัตว์น้อยเลยนะคะ เนี่ย ก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจช่องมนชัยวิถีบ้านทุ่งพารวยด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์ติดตามชมคลิปจนจบคลิปนะคะ กราบขอบพระคุณ FC ที่เข้ามารับชม ขอทุกท่านสุขภาพดีแข็งแรงร่ำรวยทุกทุกท่านค่ะกราบสวัสดีค่ะ